สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับ ATEEZ เย้
ATEEZ
เป็นการ comeback ของน้องที่แบบรอวันที่จะดูมากกับเพลงนี้ชื่อว่าเพลง
จ้ะ
I'm the One นะคะ
I'm the one
ใช่จะเป็นยังไงเรามาดูกันค่ะ
มา นี่ชอบโลโก้จังเลยฟิ้งมีความแบบ slow motion ให้ดู
โอ้
สวยเนาะ
ใช่
เนี่ยมันก็รวมเป็นชื่อค่าย
เค คิว Firework เสียดายน้องมินกี่อะแบบยังมาไม่มา
อืม
โอ้
อืมมุมนี้ดีดี้
โอ ย้อมผมดำแล้วคือแบบ
อ๋อ เอวลอยอ่าหนุ่มเอวลอยชอบความแบบว่า
อ๋อ
หน้าแบบว่าเต้นแบบเบาๆ แล้วก็แบบว่าหน้าก็แบบว่ามีความกวนๆหน่อย
เออ
ๆผอมลงนะเธอเนี่ยเธอ
เอ อ
เธอผอมลงใช่ไหม
เต้าจงโฮผอมลงโหยอซังผมดำแล้วดีมาก
อ๋อพ่อหนุ่มเอวลอย
เออ โอ้
โอ้
หนุ่มเฟียส โอ้ยอมลูกแม่โน
อ๋อ
โอ้
เมนโวเมนโว
เออโน
อ๋อ เอวลอย เอวลอยพร้อมกับซิกแพคเบาๆอ๋อโอ้เพลงนี้ดี
เออจังหวะหนุกมากอ่ะ
เออจังหวะมันดีทำไมเห็นสภาพแล้วมึงคือเหมือนกับว่าเปิดมาแล้วจะมีซอมบี้
คิดเหมือนกัน เล่นใหญ่เนอะอุ้ยทำผมแดง
โอ
อุ้ย้ ละมุนมากโหหนูแบบ
หน้าชัดมากเลย
หนูแบบใช่
กรอบหน้าเลยตอนนี้ผอมลงหน่อย
จริงเนี่ยเห็นปะผมดำแล้วน้อง้ดีมากอ่ะ
โอ ดูดู ชัด
เออ
อ๋อเนี่ยตรงนี้ก็น่ารักดูดิ
เออ เออเปิดขึ้นเปิดขึ้น
เออ โอ้โหฟังไม่ทันเลยจ้าเร็วมาก
ใช่
ตะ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 โอ้โหมีปืนกล
เออ ยายายา
โอ้โห
โอ้ยชอบน้องแบบอื
อ๋อ ร้อนแรง ไฟ ไฟ ไฟ
ม
โอ้ประชากรแน่น
เออ โอ้ หนูลูก โอ้พ่อหนุ่มแดงเพลิง
อืม ร้อนแรง
โหนี่หุ่นดีอ่ะ
เออ
โอ้โห
อ๋อ หมุนควง
โอ้ แต่ใดคือชุดน้องแซ่บมาก
เออ เนี่ยถ้าแบบครบแปดน่าจะดีกว่านี้เนาะภาพจะสวยกว่านี้
อืม ดูด
แต่ก็เอานี้แต่
ิ
เอ็ม วี ดีเลยนะ
มากคือแบบเล่นใหญ่มากอะดูแบบ prop ดู
อืม
อะไรนั่นสิ
มันก็เนี่ยเขาเรียกว่าลงทุน
อืม โอ้
อ๋อ
อืม
เอลลอย อุ๊ย inner เขาดีจังเลยเนาะทุกคนเลย อุ๊ยแต่ผมดำนี้ดีเนาะยอ้ซัน
โอ ใช่พอผมดำแล้วให้อีก feel นึงเลยอะ
เออ
หนอดูจบ
ธรรมดาจะดูแบบว่าเป็นหนุ่มหน้าสวยเงี้ยแต่พอแบบผมดำปุ๊บ
โอ้ ย หล่อมาก
หล่อเท่
กูบอกเลยว่าหล่อมาก
เออ
คือพอเห็นผมดำปุ๊บ
นี่หยุดยัง ยังไม่จบจ้า ทำอะไรกันนะ อ่าปริศนามาหนึ่ง มีภาคต่อนี่ไง part two
Fever Part ทู
มันจะต้องมีภาคต่อให้เราติดตามต่อนะ
เฮ้ย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่อู้
ดีมาก
ไม่ผิดหวัง ก็อ่ะคำมง comeback กันเนาะมันก็ต้องทำให้ดีเข้าไปก่อน
คือแบบ
เปิดสวย
จงโฮน้องพอน้องผอมลงกรอบหน้าน้องชัดเจนมาก
ใช่จะดูมีความแบบว่า กรอบหน้าดูมีความแบบหุ่นอะไรเงี้ยดูชัดขึ้น
ยอซังผมดำมีความหล่อมาก
มีความแบบว่า
เข้ม
หน้าคมหน้าชัด
หน้าคมหน้าเข้ม
แล้วแบบว่าแบบเออ
เอวของซานนั้น
ก็คือ เล็กกว่าผู้หญิงอีกจ้ะ <laughs> เออ
ดีมาก มีซิกแพคด้วย
เล็กกว่าผู้หญิงอีกจ้ะ
อูยองก็คงยังคงกรอบหน้าแน่น
เออเออเออภาพรวมถือว่าสวยงาม
หน้าดีฮงจุงเปิดผมก็ดีซองฮวาหุ่นดีมากมีความความเข้มความ
เขาสูงไง
bad bad
มันก็เลยแบบเหมือนพอใส่ชุดกับประมาณอย่างเงี้ย
หุ่นเขาเป็นนายแบบอะในความรู้สึกฉันอะ
เออมันก็เลยแบบ มันยิ่งทำให้ดูดีขึ้นไปอีก
อืม เดี๋ยวเรามาดู B Original ของเพลงนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไง
อืม
น้องทำผมเห็ดละ
ตรงนี้น่ารักเนาะ
เออ โอ้
อือหือ
ดูดิเห็นปะ
หนุ่มเอลลอย
โอ้ ชอบไอ้เนี่ย
นี่ อันนี้ไม่เอลลอยแต่ไม่ใส่เลยจ้ะ
โอ้
<laughs> แหมผอมลงนะเธอ
เออ
หนุ่มผมแดง หัวเห็ดหัวเห็ด
อืม
ต้องหัวเห็ดเลย มันทำแล้วรอดนะ
ดูดิ
เออ inner เขาดีเนาะ
อิน inner หน้าโน่
อ๋อ
โอ้
เปิดเปิดหน้าผากก็ดี
โอ้ยูโน
ผมปรับปิดหน้าผากก็ดี
โอ้ดุมากลูกดุ
อ่าดุดุ
ดุ อ๋อ
เนี่ย แบบหน้ามันคิดจิตมากอะมึง
เออ
หน้ามันคิดน่ากลัวมากเลยอะ
ไม่มูยองทำผมแบบไฮไลท์น่ารัก เฮ้ หนอ
โอ้
หนูชอบตีแล้วคนลุก
เออ
อืม อ๋อเป็นไง
เต้นดีจังเลยอ่ะ
เป็นไง
อ่าหนุ่มผมดำ
อ๋อโอ้ โอ้
อ๋อ อยากคิวให้หนึ่งทีโอ้ มึงแต่ทุกท่อนที่เขาออกมาอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูมีอะไรตลอดเลยเนาะ
โอ้ดูดิดูดิดูดิ อืม
อ่าอ่าอ่า
คุณนึกว่าดู musical อ่ะเอางี้เดียว
อืม เขาเต้นดีจังเลยอ่ะ
โอ
เออ้แล้ว inner หน้าดีดีเนาะ
อืม หนูลูกหนูหนูผอมแล้วหนูแบบ
อ๋อ
อ๋อ เอ๊ เต้นเร็วมากอ่ะคือแบบ
เก่งเก่งเก่ง
ท่ายากมากอ่ะเต้นเร็วมากเต้นเก่งมาก
อ๋อ้
โอ
ปืนหนึ่งกระบอกก็มา อ๋อควง
ไอ้เต้าไอ้เต้าเออ
ควงควงอ่าควงควง
เนาะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ โอ้
มึงแต่เพลงนี้แบบทุกคน inner เต็มมากเลยเนาะ
มาก เต้า
เจ้าเจ้า
โอ้
อ่า
โอ้ โอ้
เสื้อนี่ก็คือไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะมีแหวนตรงนี้อีกนะด้านข้างอีกนะ อ๋อเนาะโอ้ อ่า
โอ้
เป่าจบหนึ่งทีสวยโซ
กูชอบมาก โอ๊ย
ดี
ฉันรักวงนี้มาก เป็นอีกหนึ่งวงที่ฉันแบบ
อยู่ในใจไปแล้ว
ที่แบบ เอ
ดีจังเลยอ่ะ
อคือแบบ คือผลงานดีมากอะ
กูว่าอันเนี้ย ดีมากเหมือนกับมันดูมีความแปลกใหม่อะ
มาก
คือมันเหมือนกับคือ เอ็ม วี ก่อนๆอันเนี้ยก็ดีนะแต่เหมือนกับคือมันจะมีความแบบถ้าเป็นแนวอย่างเงี้ยมันก็จะช้าหรือมันก็จะเร็วไปเลยแต่อันนี้มันจะมีความแบบ
อืม
beat กลางๆในความคิดกูนะกูรู้สึกว่าแบบแล้วมันแบบ inner เขาชัดกันดีเนาะ
เออ แล้วคือแบบ
แล้วสีเสื้อมันดูมีความสดอะถ้าเป็นแบบแนวประมาณเนี้ยอย่างเพลงเก่าๆมันจะมีความแบบ dark ไปเลยเห็นปะเสื้อมันจะออกแนวแบบดำๆโทนคลุมดำอย่างเงี้ยแต่นี่มันมีความสีสดตัดเข้ามาอย่างเงี้ยมันดูทำให้น่าสนใจมากขึ้นอะเออ
อืม จริงแต่คือท่าแบบท่าเต้นยากมากเลย เป็นเพลงที่เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ยากยาก
โอ้ยร้องไปด้วยเต้นไปด้วยคือแบบ คือแค่มองอ่ะมึง มันความขยับแต่ละอย่างอ่ะ คือมันขยับเร็วมากอ่ะ แต่ละท่าเขาอ่ะ
เหมือนแบบแขนขาไหล่อะไรทุกอย่างมันแบบมันดูเต้นยากไปหมดมันต้องขยับเออเออ
เป็นเพลงที่แบบต้องต้องใช้ energy มากไหนจะต้องเขาเรียกว่าอะไร เสียงก็ดีถูกไหมเสียงก็ร้อง เต้นก็เต้นยากหน้าก็
อืม
inner ส่งคือแบบทุกคนแบบ
แล้ว inner หน้าเขาดีมากเลยนะเอาจริง
คือเหนื่อยมากอะเพลงเนี้ย คือแค่แบบแค่ดูก็เหนื่อยแล้วอะแต่คือแบบทำทำออกมาได้ดีตามที่คาดหวังเลยนะเหนือความคาดหวังเลยนะ
ๆอืมอืมอืม
ฉันชอบ inner ซานตอนช่วงต้นมากเลยอะแต่ที่น้องเต้นแล้วยกแขนขึ้นอย่างเงี้ย
ฉันว่าเขาเขาใส่สุด
คือน้องยกแขนแล้วปากน้องก็ไปด้วยนะ
เออ
เนี่ย ขึ้นไปข้างนึงอะ inner อะลองเล่นกลับไปดูนะ
เออ
คือฉันดูแล้วแบบ
เป็นพ่อหนุ่มเอลลอย
ซานลูกคือแบบ inner หนูแบบ inner หนูดีมาก คือยกให้เลยแบบกับการที่แบบ
เออเออเออจริง
inner ของซานกับฮงจุนอะฮงจุง เออ คือ inner สองคนนี้คือแบบอย่างที่บอกที่โผล่มานั้นอะเฮ้ยน้องแบบดูจิตเลยอะ
ดีดี หน้าแบบจิกขึ้นมาแบบนี้นะแบบจะแบบอื
เออ
ม
มันมีความรู้สึกเหมือนกับ ให้ feel แบบแกฉันดูละครเวทีหรือ musical อยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
เออเออเออเหมือนเหมือนเขาดูบอกว่าเขาใส่ความรู้สึกนะตอนนั้นเข้าไปในตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยแบบดีนะ
อื ม คือส่งอารมณ์มาถึงจริง ๆ อ่ะ อันเนี้ยคือเป็นแบบ วงตัวเต็งหนึ่งวงในใจฉัน คือแบบเป็นวงที่ฉันเชียร์มากๆอืม
คุณภาพอะมันได้แล้วไงพอมันเห็นปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออแบบเนี่ยเขาต้องดังขึ้นขึ้นไปอีกเพราะแบบเหมือนคุณภาพระดับนี้แล้วอะ
เออเหมือนน้องเริ่มเริ่มน้องเริ่ม mass แล้วใช่ไหมคือแบบ
อืม
คือฉันก็เห็นเห็นแบบ
มึงถามใครอ่ะ <laughs> อ๋อ
ถามน้องๆ คือฉันแบบเห็นแท็กขึ้นมาในทวงทวิตอยู่แต่แบบ
เยอะขึ้น ใช่ไหม
เออ แต่กดเข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ spoil ไง ด้วยความที่เราต้องรอมาด
อ่าอ่าอ่า เราก็ต้องรอดูพร้อมกัน
ูอันนี้ไง เออ คือแบบ โอ้โหฟาดปัวดีใจที่แบบได้ดูแล้ว ฉันจะไม่ต้องหลบ spoil อีกต่อไปนะคะก็ยังไงก็
เออ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมาทำเพลงอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีค่ะ